สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูลูกพลับหวานนะคะ ว่าเขาเริ่มสุกหรือยัง เดี๋ยว จะเอามาให้ดูก่อน อ๋ออันนี้นะคะจะเริ่มเหลืองแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเจนจะเด็ดมาให้ดู นี่ จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้ยังไม่สุกดีนะคะทุกคน ถ้าลูกยังไม่สุกนะคะเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ดกมาก เดี๋ยวจะผ่าให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเนื้อข้างในเขาเป็นยังไง นี่ เนื้อข้างในเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่สุกนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้นะคะ ขนาดเนื้อสีขาวนะเขายังไม่ฝาดนะทุกคน ก็ยังมีความหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสุกแล้ว ผิวเขาจะเป็นสีเหลืองเลย แล้วก็รสชาติก็จะหวานกรอบนะคะ นี่